สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของ Teacher เหมียวทุกคน วันนี้มาพบกับ Teacher เหมียวในรายวิชา ศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ หรือวิชา Drawing นั่นเองค่ะ วันนี้ Teacher เหมียวจะมีรูปภาพอะไร มาให้เด็กคนเก่งได้ระบายสีกันนะ เด็กพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพและอ่านคำศัพท์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆคนเก่งลองทายกันดูสิคะ ว่ารูปภาพรูปนี้คือรูปภาพอะไร ใช่แล้วค่ะ รูปภาพรูปนี้คือเหยือกน้ำค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ เหยือกภาษาอังกฤษมีตัวอักษรอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ J เด็กๆอ่านออกเสียงตามนะคะ J ตัวต่อไปค่ะ U เด็กอ่านออกเสียงตามนะคะ U อักษรตัวต่อไป G อีกหนึ่งรอบค่ะ G เรามา spell กันอีกหนึ่งรอบนะคะ One more please. J U G jug jug เหยือก ยอดเยี่ยมไปเลย Teacher ชื่นชม เด็กๆที่อ่านออกเสียงตามนะคะ เรามาระบายสีรูปภาพเหยือกกันค่ะ เด็กๆตั้งใจฟังคำสั่งนะคะ Color the jug blue. Color the jug blue. Teacher เหมียวจะระบายสีไปพร้อมๆกับเด็กๆนะคะ Teacher เหมียวจะระบายสีไปพร้อมๆกับเด็กๆนะคะ เด็กๆ คะ เวลาที่เด็กระบายสี Teacher เหมียวมีเส้นสีดำกั้นอยู่นะคะ เด็กๆค่อยๆบังคับมือของตัวเอง ขึ้นลงแบบนี้นะคะ พยายามอย่าให้ออกนอกเส้นสีดำค่ะ แต่ถ้าออกนอกเส้นสีดำนิดหน่อย ไม่เป็นไรนะคะ เราฝึกระบายสีบ่อยๆ เด็กๆก็จะเก่งขึ้นค่ะ Teacher เหมียวระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาระบายที่จับของเหยือกกันค่ะ เด็กๆตั้งใจฟังคำสั่งนะคะ Color the handle orange. Color the handle orange. เรามาระบายสีไปพร้อมๆกันนะคะ เวลาที่เด็กจับดินสอสี ให้เด็กจับ 3 นิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆระบายสีค่ะ ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะคะ พยายามอย่าให้ออกนอกเส้นสีดำนะคะ Teacher เหมียวระบายสีเสร็จแล้ว และของเด็กๆล่ะคะ ระบายสีออกมาสวยงามใช่ไหมคะ อย่าลืมส่งรูปภาพมาให้ Teacher เหมียวและเพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ Teacher เหมียวอยากเห็นผลงานสวยๆของเด็กๆค่ะ Teacher เหมียวรอให้รางวัลเด็กๆอยู่นะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันไปแล้ว ครั้งต่อไป Teacher เหมียวจะมีรูปภาพสวยๆ มาให้เด็กได้ฝึกกล้ามเนื้อมือในการระบายสีกันอีกนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว Teacher เหมียวขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ